เรายังอยู่ที่เมืองลาวจำปาสักนะคะ มาดูสิคะนี่ค่ะ น้ำตกนะคะ น้ำตกตาดเยืองค่ะ วันหยุดพักผ่อน slow life ของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่ 3 ที่ 4 ที่เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นพื้นที่ที่ 3 นะคะ ที่เราได้เดินทางมาถึงนี่ก็คือน้ำตกอีกชั้นหนึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็สดชื่นฟิน เวอร์เลยค่ะนะคะฟิน ฟิน นะคะ ทุกคนนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนนิชาก็มาตรงนี้นะคะ ทุกคนดูสิคะนี่นะคะไหลลงไหลลงไหลลงเรายังมีต่อไปอีกชั้นหลายชั้นอยู่นะคะ ที่เราจะลงไปชมน้ำตกนะคะ ตาดเยืองค่ะ ตรงนี้อู้บรรยากาศฟินเวอร์เลยนะคะ ทุกคนแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะฝนตกนะคะ แต่ว่าเรามีความสุขกับการเดินทางในทริปนี้มากค่ะ Happy trip Happy time and slow life สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำตกตาดเยืองอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆ ในวันที่แดดออกน้อยมาก แล้วก็มีฝนตกตลอดเวลาแล้ว ยังคงเดินทางต่อเพื่อที่จะลงไปตรงน้ำตกตาดเยืองอีกชั้นหนึ่งนะคะ น้ำตกตาดเยืองอีกชั้นหนึ่งที่เรากำลังจะเดินลงไปต่อนะคะ ก็ด้วยความระมัดระวังนะคะ แต่เราก็ยังเดินต่อนะคะ ทุกคน นะคะ เดินเดินเดินนะคะ เรายังเดินต่อนะคะ เดินเดินเดินนะคะ ทุกคนนิชาก็จะเดินไปต่ออีกนะคะ นี่ค่ะนะคะโอ้โหนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ เป็นน้ำตกแล้วก็มีหมอกนะคะ เพราะว่าฝนตกวันนี้มีหมอกนะคะแต่ก็ยังเห็นน้ำตกอยู่นะคะอายหมอกสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนอายหมอกสวยมากๆนะคะ ทุกคนดูสิคะเห็นไหมคะนู่นเห็นไหมคะทุกคนข้างล่างนะคะ ไอหมอกค่ะข้างล่าง เห็นไหมคะทุกคนฟินเวอร์เลย เห็นไหมคะไอหมอกค่ะ ไอหมอกสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนตรงนี้ชั้นล่างนะคะชาก็จะไปให้ถึงชั้นล่างนะคะเราเตรียมเสื้อกันฝนเพราะว่าต้องมีเสื้อกันฝนนะคะเพราะชั้นล่างเนี่ยจะมี น้ำตกแล้วก็มีหมอกนะคะทุกคนนะคะดูสิคะ ดูข้างล่างนะคะ ไอหมอกสวยมากๆเลยนะคะทุกคนมีแต่หมอกเลยค่ะ ข้างบนเห็นไหมคะ ดู เรากำลังเดินลงไปตรงน้ำตกตาดเยืองนะคะ ดูสิคะมีทั้งหมอกแล้วก็ไอ น้ำตกนะคะ ไอน้ำตกนะคะ เดินกำลังลงไปค่ะกำลังลงไป นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสียงน้ำตก เสียงน้ำตกค่อนข้างที่จะดังมากๆเลย แล้วก็ลงไปลึกๆๆลงไปนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนั้นน้ำนะคะ ตรงนั้น นะคะค่อยๆเดินนะคะนิชาต้องค่อยๆเดินนะคะเพราะว่ากลัวนะคะกลัว ก็คือค่อยๆเดิน ก็ค่อยๆเดินนะคะ ไม่กล้าลงไปลึกนะคะทุกคนนะคะ น้ำตกตาดเยืองนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นชั้นแรกๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ชั้นแรกนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ ของน้ำตกนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะชั้นแรก โอ้โหบรรยากาศนะคะ ก็ไม่เข้า สะพานอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะเขายังไม่ให้เข้านะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นี่คือชั้นแรกนะคะ ที่นิชาเดินมาถึงนะคะ แล้วตรงนี้นะคะนิชาก็จะเดินต่อไปนะคะ ทุกๆคนดูสิคะสวยงามไหมคะน้ำตก แล้วก็จะลึกลงไปลึกลงไปนี่คือตาดเยืองนะคะ ทุกๆคนนี่คือตาดเยืองนะคะ นี่คือน้ำตกตาดเยือง